กราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านครับสวัสดีท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้มาศึกษาพระสูตรราหุลสูตรที่1ครับว่าด้วยการรู้เห็นที่ไม่มีอหังการ มะมังการและ มานานุสัยนะครับ ข้อที่235พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลท่านพระราหุลได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้า พระเจ้าข้าเมื่อบุคคลรู้แล้วอย่างไรเห็นอยู่แล้วอย่างไรอหังการอหังการก็คือความเย่อหยิ่งความจองหองความถือว่าเป็นตัวเราความทะนงตัว มะมังการคือการถือว่าเป็นของเราสำคัญว่าเป็นของเราและมานานุสัยคือการความถือตัวความเคยชินว่าเป็นตัวเราของเรา ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ว่าพระเจ้าข้าเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรอหังการ มะมังการและมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณนี้ในสัพพนิมิตภายนอกจึงจะไม่มี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนดูกระราหุล รูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีต อนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้บุคคลพิจารณาเห็นรูปทั้งหมดนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ บุคคลพิจารณาเห็นวิญญาณทั้งหมดนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ดูกระราหุลเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้อหังการมะมังการ และมานานุสัยในกายที่มีวิญญาณนี้และสัพพนิมิตภายนอกจึงจะไม่มี ราหุลสูตรที่สองว่าด้วยการรู้เห็นที่ทำให้ปราศจากอหังการมมังการและมานานุสัย 236 พระนครสาวัตถีท่านพระราหุลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ส่วนที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้าเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรใจจึงปราศจากอหังการมมังการและมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณนี้และในสัพพนิมิตภายนอก เป็นของก้าวล่วงด้วยดีในส่วนแห่งมานะ สงบแล้วหลุดพ้นดีแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระราหุล รูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้บุคคลพิจารณาเห็นรูปทั้งหมด นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ บุคคลพิจารณาเห็นวิญญาณทั้งหมดนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น ดูกระราหุล เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้แล ใจจึงจะปราศจากอหังการมมังการและมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณนี้และในสัพพนิมิตภายนอก เป็นของก้าวล่วงด้วยดีในส่วนแห่งมานะ สงบแล้วหลุดพ้นดีแล้วจบสูตรที่10